ต้องทำแบบนี้ทุกข้อเลยใช่ไหม
เฉพาะ median
อ๋อ
เฉพาะ median ถ้า mean ต้องใช้สูตรบน median ต้องเรียงจากน้อยไปหามากแล้วโจทย์เนี่ยเขามักที่จะให้เราเหมือนแบบไม่เรียงข้อมูลให้เราแบบว่าคิดเองว่าโอเคมันต้องค่านี้เลยแล้วเราลืมเรียง ถ้า median มันต้องเรียงก่อน
ต้องเรียนจากน้อยไปมาก
น้อยไปหามากก่อนแล้วก็เลือกตำแหน่ง
เพราะผมลืมแล้วพวกภาษาอังกฤษน้อยไปมากมากไปน้อยอ่ะ
ที่ 9 descendant ascendant descendant คือมากไปน้อย
แสดงมากไปน้อย
มากไปน้อย
ดี
ascendant
ดี
น้อยไปมาก
ลืม มาก
as มันหมายว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น descendant ก็คือจากมากแล้วก็ลดลงลดลงลดลง
ครับ ascendant ไปครับ
โอเค median ได้16โอเคไหมครับ
อ๋ออันนี้คำตอบมีเดียนนะครับ
ใช่ก็คิด median ก็คือแค่แบบว่าเราเรียงไงเราเรียงจากน้อยไปมากแล้วเราก็ดูตำแหน่งตรงกลาง
แล้วถ้ามันแบบมี8ตัวเลข
ห้าม แปดตัวเลขต้องเอามาหารสองสองตัวกลางแล้วหารสอง
ต้องเอาสองตัวกลาง
แปดตัวเลขให้เอาสองตัวที่อยู่ตรงกลางอ่ะแล้วหารสองเฉลี่ย
เอาสอง มารวมกันก่อนไหมครับ
โอเคไหม
ต้องเอาสองตัวกลางมารวมก่อนไหม
งงไหม รวมก่อนครับแล้วก็หารสอง
อ๋อ ครับ
ทำเหมือนเป็นค่าเฉลี่ยของตัวกลางอ่ะ เท่านี้
ครับ
ช่วยพี่ลบกระดานนิดนึง <laughs> วันนี้เราจะลบกระดานบ่อยนะครับ <laughs> อ่ะลบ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 
ครับครับ
โหมด median ของอันที่สองที่จะให้เราทำเองนะครับเรียงลำดับให้พี่ก่อนนะ ต้องลบอ่ะ median ของข้อ B ครับ
แป๊บนะครับขอลบก่อน
ดีมากดีมาก น้องอิมนี่อยู่บ้านเหงาไหมเนี่ยแบบหรือว่าคุยเล่นเกมเจอเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมละเล่นเกมเจอเพื่อน
เล่นเกมเจอเพื่อนดีมาก น้องอิมทำข้อ B พี่หน่อยเร็วหา median ของข้อ B เร็ว
ครับ อืม น้อยไปมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ต้อง193แป๊บหนึ่งขอพิมพ์ก่อน
ครับ ครับ
แป๊บนะครับ
แล้วเขาจะสอบเรื่องนี้เมื่อไหร่น้องอิมเขามีสอบยัง
น่าจะยังครับ
ยังใช่ไหมงั้นเอาเรื่องนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยกลับไปเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ถนนเทพารักษ์เงียบมากจบ <laughs> มีอะไรพูด
พูดได้ผมจดไม่ได้อะ
ฮะทำไมอ่ะอ๋อเป็นสีก่อนเมื่อกี้สีขาว เป็นสีชมพูหรือสีดำสีน้ำเงิน เป็นสีปากกาก่อน
อ๋อ ต้อง 93
ครับ109เฮ้ยอันนี้196นะครับ
ครับ
193 196แล้วไงต่อ
โอ้แล้วก็201
ครับ
204
ครับ
110โอเคครับ
น้องอีมเรียกก่อนดูเรียงลำดับเสร็จแล้วใช่ไหมตรงกลางอะตำแหน่ง position ตำแหน่งคือ position P O S I T I O N P เอ้าเขียนไม่ได้เว้ย P O S I T I O N position ตำแหน่งตรงกลางอ่ะคือตำแหน่งที่เท่าไหร่
แป๊บนึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต้องเอา204กับ210มารวมกัน
แล้วหารสอง
ครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
ก็เป็น 414
414หารสองได้เท่าไหร่คะ
414หารสอง207ครับ
ตอบ207นะมีเดียนตอบ207แป๊บนึงนะ หา modal น้องถ้าในโจทย์ที่เป็นโจทย์ยาวๆอ่ะซึ่งส่วนใหญ่อ่ะถ้าเราอยู่ high school เขาต้องเป็นข้อเขียนเลยเนาะเขาไม่ได้เป็นข้อกาแหละเนาะ แล้วมันจะมีคำว่า modal อ่ะ modal คือคำว่า mode นะมันเหมือนแบบเป็นมาจากคำว่า mode นะแต่แปลงเป็นadjective อ่ะ mode มันเป็น verb เอ้ย noun mode เป็น noun modal M O D A L M O D A L ถ้าเราอ่านใน textbook อ่ะเราจะเจอคำนี้ถูกไหม
ครับ
ตัวสุดท้ายคือ modal modal ให้เลือกตัวที่จำกันมากสุด
ไม่ใช่โหมดเหรอครับ
mode นั่นแหละอันเดียวกัน modal class เป็น adjective ที่ขยายคำว่า class อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอคำว่า mode อ่ะสรุปพี่กำลังทำให้เราสับสนตอนนี้
ผมอยากรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เหรอ
เดี๋ยวกันนะเอาไปใช้ในเรื่องของการเรียน stat สำหรับก็ที่จะเรียนecon ป่ะ วิทยาก็เรียนวิศวะก็เรียนวิทยาเนี่ย เรียน stat เหมือนกัน
มันดูแบบ
ไม่รู้เหมือน
มันไม่เกี่ยวกับเนื้อหา
คิดมันอาจจะแบบว่าประมาณว่าเราเก็บข้อมูลเนี่ยสมมติว่า
ครับ
ที่คลุกคลีกับเรื่องของการทำวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับแลบอะไรแบบนี้นะ
ครับ
ในการทำวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาอ่ะจะไม่ทำการทดลองเขาทำการทดลองอ่ะซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมหลายๆครั้งเพื่อให้ได้ผลการทดลองที่มันเหมือนกับว่า
ครับ
การันตีว่ามันถูกแน่ๆเช่นถ้าสมมติว่าเรารู้จักการทำโครมาโตกราฟีนะ
ครับ ครับ
สมมติว่า เขา กรมอุตุนิยมวิทยาเขาวัด อุณหภูมิอะไรอย่างนี้แล้วกันเขาก็อาจจะวัดหลายๆที่อ่ะแล้วเขาก็มาเฉลี่ยกันมาหา mean อะไรอย่างเงี้ย ว่าเนี่ยวันเนี้ยมันจะอุณหภูมิประมาณช่วง range เท่านี้อุณหภูมิเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยแหละแค่นั้นเอง
ครับ
เออ ค่ะ
คือว่า
ครับ
คือผมงงนะไอ้แบบเดี๋ยวเนี้ยแบบการเรียนคือผมไม่ได้อยากเป็นหมอแต่ทำไมเขาต้องให้เรียนพวกไบโออะไรอย่างงี้
ไม่ให้เรียนเป็นความรู้พื้นฐานพวกที่ไม่ได้เป็นหมออ่ะอย่างเช่นแบบเอาขนาดว่าเภสัชทันตะเขาก็เรียนนะ bio หนึ่งอ่ะ BI 15พี่จำได้เลย <laughs> bio หนึ่ง biology เหมือนแบบว่าเรียนเป็นพื้นฐานเพื่อเอาไปเรียนในวิชาอื่น แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เรียน bio ก็จะเป็นเรื่องของ life science ที่เอาเป็นพื้นฐานว่าโอเคเราไปต่อมหาลัยเราจะได้เหมือนแบบว่าฟัง teacher ฟัง instructor ฟังอาจารย์ในมหาลัยได้เข้าใจ
ครับ
แต่เราไม่ชอบ bio หรอ bio จะสนุก bio
ไม่ครับเป็นวิชาที่ไม่ชอบสุด
แสดงว่าเราชอบสายคิดใช่ป่ะเราชอบอะไรที่แบบเป็นคิดคิดคิดวิเคราะห์มากกว่า
เป็นวิชาที่ผม เกลียดที่สุดในหลัก
เขียน
Science Physics พวกอะไรอย่างนี้
ใส่อะไร เดี๋ยวระหว่าง bio ระหว่างอ๋อ biochemistry อ่ะที่เป็นพวกอะตอมพวก
โถ
chemical
เคมี เคมีผมไม่ชอบเลย
อ่าฮะ
ผมทำ balance ไม่เป็นอะ
แล้วไม่ อะไรนะ
ผมยังทำ balance ไม่เป็นเลย
เฮ้ยเห็นอ๋อ balance equation มันไม่เห็นยากเลยเอ้ยแต่ว่าเราแค่ไม่เข้าใจ
ครับ
ไม่ เราแค่ไม่เข้าใจมันยากยากไหมมันยากสำหรับเราไม่เข้าใจ
มาครับ balance มันมีหลายแบบ
มี redox กับ balance ธรรมดา
ครับผมเคยทำ balance ธรรมดาที่อยู่แต่แบบลืมไปหมดละ
เอา balance ธรรมดาเคยทำได้ใช่ไหม balance redox คือจริงๆ balance ธรรมดา ทำเกรดเออใช่ใช่เกรด 8
แล้วก็ไอ้พวกแบบ H2O นี่แบบโอ้โห จำนี่
เนี่ย เคยเจอไอ้ตอนนี้ไหมอันนี้นอกเรื่องนะชอบนอกเรื่อง เดี๋ยวค่อยกลับมาเรื่องเราค่อยไปโหมดนะเราจะขึ้นโหมดเมื่อไหร่ C6 H12O6 อ่ะบวก O2 อ่ะได้
ไม่รู้แล้วแบบไหน
CO2 ไม่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นเลย อันเนี้ยน้ำตาลกลูโคสรู้จักปะ น้ำตาลกลูโคส
มา อ๋อกลูโคส
อันเนี้ย กลูโคส
จาก
ประกอบด้วย C อ่ะมันคือตัวอะไรคาร์บอน H ไฮโดรเจน
ครับ
O ออกซิเจน
ครับ
แล้วน้องอิมก็เนี่ยน้องอิมดูเวลาเรา balance อ่ะเราก็ทำให้มันเท่ากันไง โอเคไหม ข้างซ้ายมี6ข้างขวาก็ต้องมี6อะไรอย่างเงี้ยโอเคปะ คนนี้ก็ต้องมี6มาไม่ใช่พี่ลบกระดานก่อนมาหาโหมดก่อนเร็ว
ครับ
ก็คือน้องอิมข้อแรกอ่ะตัวที่มันมีความถี่มากสุดคือเบอร์13กับเบอร์16เพราะมีอย่างละ2ตัวโอเคไหมเราก็ตอบไป13กับ16ไปเลย น้องอิมหาข้อ B แล้วอุ้ยไม่ชัด โหมดก็คือข้อมูลที่มันมีความซ้ำกันมากสุดนะครับ
ครับ
เขาใช้ค่าเนี้ยเป็นการอธิบายว่าถ้ามีข้อมูลหลายๆค่าค่าเนี้ยเป็นค่าที่เป็นแบบกลางๆอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นค่ากลางมันเหมือนกับเป็นค่าที่คล้ายๆกับเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยของข้อมูลชุดเนี้ยถ้าจะบอกว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็เนี่ยแหละก็ข้อมูลเนี้ยมันก็น่าจะอยู่ประมาณ16อะอะไรอย่างเงี้ยน้องอินเข้าใจปะ
ครับ
เวลา แบบพวกนักวิทยาศาสตร์หรือนักอะไรเขาคุยกันว่าแบบว่าข้อมูลมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็เนี่ยก็เฉลี่ยก็ประมาณ16อะหรือแบบ average 16อะไรอย่างเงี้ยส่วนโหมดเนี่ย
คือไงนะครับคือไงนะครับ
เขาใช้เป็นค่ากลางในการคุยกันคือมันจะไม่สะดวกที่เราจะพูดว่าข้อมูลที่ได้แก่13 16 20 22อะไรอย่างเงี้ยพูดทีละ6 6 7 7ข้อมูลเนี่ยมันลำบากอ่ะมันไม่ใช่มันลำบากมันเหมือนแบบว่ามันสื่อสารกันไม่สะดวก เขาก็เลยจะสื่อสารโดยการใช้การบอกค่า mean ค่า median หรือค่าโหมดก็ได้แล้วแต่ โอเคไหมขึ้นอยู่กับข้อมูลถ้าข้อมูลกว้างมากเขาก็จะใช้อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน้องอิม
ครับ
อย่างเนี้ยค่าโหมดของอันเนี้ยเขาใช้ค่าโหมดอันเนี้ยก่อนอธิบายความหมายของโหมดคือ ตัวเลขโหมดแปลว่าฐานนิยมอะอารมณ์หมายความว่ามันมีความซ้ำกันมีข้อมูลซ้ำๆกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นเบอร์13อะ น้องอิมดูเบอร์13นะ
ครับ
เบอร์13มันมี2ที่เบอร์16มันมี2ที่ดังนั้นนะโหมดคือ13กับ16โดยที่น้องอิมไม่ต้องเอามาเฉลี่ยกันนะไม่เหมือนกับมัธยฐานไม่เหมือนกับ median โอเคไหม
ครับ
median ต้องเฉลี่ยกันถ้าหากว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วแบบเป็น2ตำแหน่ง อ่ะเอาใหม่แล้วคราวนี้ล่ะ modal ของอันนี้
อันนี้คือคำตอบเหรอครับ
ครับใช่ โหมดง่ายสุดแล้ว
แล้วถ้าข้อไหนไม่มีเลขซ้ำกันอ่ะ
ไม่มีมันก็ไม่มีโหมดเขาว่า no
อ๋อมันต้องมีเลขซ้ำกัน
no not have mode อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีโหมดเนี่ยเหมือนกับแบบว่าข้อไหนไม่มีคำตอบของสมการเขาจะใช้คำว่า undefined อ่ะ ทำไมตัวหนังสือพี่มันแบบ
อืม
ก็คือมันมีโอกาสที่ไม่มีโหมดก็ได้ โอเคไหม
แต่ส่วนใหญ่ต้องมี
เขา มันมีการนิยามหลายคน หลายคนละหลาย textbook บาง textbook
ครับ
มีเกินสองอันเขาจะถือว่าไม่มีโหมด บาง textbook เขาก็บาง textbook เขาก็เหมือนกับประมาณว่า มีกี่อันก็มีสองอันได้อะไรอย่างเงี้ย มันแล้วแต่ textbook และคราวเนี้ยเราจะยังไง ส่วนใหญ่เขาจะไม่ออกข้อสอบให้เราแบบคลุมเครือหรอกเขาก็จะต้องออกให้เรามีหนึ่งหรือสองอันเลย โอเคไหมหรือ teacher ใน high school เขาต้องบอกเลยว่า ในกรณีที่มีโหมดสองค่า หรือมีค่าที่เท่ากันสองค่า เขาจะให้เราตอบแบบไม่มีโหมด teacher เขาต้องระบุ หรือแบบว่าจะต้องตอบว่ามีโหมดสองโหมดอะไรอย่างเงี้ย ต้องระบุให้เราเลย โอเคไหมแต่ว่าข้อนี้ก่อน ข้อนี้โหมดคืออะไร อันนี้มีโหมดแน่ๆ
โหมดคือ220
ใช่ โอเค
ครับ
220ยังไม่ เดี๋ยวพี่พาทำเพิ่ม น้องอีเปิดไปหน้าต่อไปครับ เดี๋ยวยัง เดี๋ยวเอาหน้านี้ก่อนนะครับอ่ะน้องอิมครับ เดี๋ยวน้องอิมกดถังขยะพี่หน่อยแล้ว
ครับ
โอเค เนี่ยฮะ คะแนนสอบ test score คะแนนสอบของการ spelling test เราเคยสอบ spelling test ปะยากไหมที่ ตอนเรียน
เคยเคยไหมเคยครับ
เขาสอบทีละกี่ข้อแบบสอบ spelling สอบทีละกี่คำอ่ะน้องอิม 10คำได้ไหม
อืม เขาสอบในหอใช่ไหมครับ
หรือว่า 100คำ
เขาสอบในพวกแบบหอแบบประชุมอะไรเงี้ย
เอาสอบในห้อง อ่าฮะ
แล้วแบบเขาแจกกระดาษกันแล้วเพื่อนก็นั่งติดกันอ่ะ ก็ถามกันมั่วซั่วเลย
เอา อาจารย์ไม่ว่าโอเค น้องอิม
ครับ
ก่อนอื่นนะครับ น้องอิมถ้าโจทย์มันจะประมาณอย่างนี้แหละแล้วเราก็หา mean โจทย์ให้หาอะไรอ่ะแต่ก่อนนะ ข้อสี่ให้หาทั้ง mean median mode นะน้องอิมนะ
ครับ
น้องอิมอันเนี้ยครับเอามาบวกกันทั้งหมดแล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ ข้อมูลของเรามีกี่ค่าข้อมูล
อันไหนครับ อันนี้ให้บวกทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่เอา4บวก5บวก7บวก9บวก9บวก 10บวกหมดเลยอ่ะ
อ๋อ รวมข้างล่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ทีละตัว
ใช้เครื่องคิดเลขไหม
ใช้สิครับใช้เลยใช้เลยใช้เลย
สี่ ผมว่านะถ้าแบบมีเครื่องคิดเลขสดๆแบบไม่ใช่ calculator ในคอมมันจะสะดวกกว่านี้
อ่ะ เดี๋ยวอ่ะบอกพี่มาเดี๋ยวพี่จะช่วยกด
เนี่ย
สี่นี่พี่มีเครื่องกดสดน้องเอ็มพี่อยากให้มีนะแต่ว่าตอนนี้ต้องออกไปไหนนะเดี๋ยว